จะต้องเคลื่อนที่ smooth แต่เราสามารถสร้าง
อืม
path ได้ สร้าง path การเคลื่อนที่ให้มันค่อยๆขึ้น
อืม
ษาแล้วมัน
machine เอง
อ่า
layout ไอ ไฟเบอร์กลาสเอง
อืม
ถ้าเอามาใช้กับงาน
ก็จะเป็นการเขียนโปรแกรมซอฟต์แวร์สำหรับ Control นะครับ ครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของ Stewart Platform นะครับ ที่เราพัฒนาขึ้นมา ซึ่งจะเห็นว่ามันจะมีแกน หก ขาด้วยกันนะครับ ที่ทำหน้าที่ควบคุมทิศทางนะครับ อันนี้ก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้เป็นแบบจำลอง simulator สำหรับนักบินได้นะครับ ตัวนี้ผมพยายามเขียนโปรแกรมควบคุมขึ้นมา เราก็จะมีกล้องนะครับทำหน้าที่ ฉายภาพเพื่อจะดูว่าลูกบอลอยู่ที่ไหนครับเราจะทดสอบนะครับการทรงตัวของลูกบอลนะครับ เราก็จะมี การควบคุม หก แกนไปพร้อมๆกันนะครับ ตัวนี้ ฟึบ
โอเค perfect กล้องมอง
อ่ากล้องมอง
detect สมมติ detect พื้นผิวเนี่ยว่ามันมีแล้วแนวนูนขึ้นมาไหม
ได้ดูแมนนวลแล้วไม่
ไม่เข้าใจ
ไม่รู้ว่าจะสั่งอันไหนดี
อ่า
ผมก็เลยช่วยกันดู
อ่า อ่า
อืม แกม